สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาวอุ๋งอิ๋ง พี่น้องเอ้ยได้ฟังอีหลาเว้าเมื่อกี้เนาะ ที่เว้า คลิปผมเบิ่งคลิปไปเนาะ ผมนั้นน้ำตาไหลพี่น้อง บ่เคยบ่บ่คาดคิดว่าอีหลาเฮาอะสิเจอหนักขนาดนี้เนาะ ทั้งเรื่องดราม่าหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับอีหลาเนาะ ทั้งเรื่องไล่หนีเอ่ยทั้งเรื่องแบบหลายๆเรื่องที่อีหลาเจออีหลา มามาพบเห็นเนี่ยเนาะ ก็คือเว้าง่ายๆก็อีหลาเฮาน่ะตอนนั้นน่ะก็คือผมเอออายุสิบหกปีเนาะครับพี่น้อง สิบหกปีเนี่ยมันอยู่ดีๆมันก็ปุ้งปังมันก็ดังเลยว่าซั่นเถาะพี่น้องดังมือต่อมือเลยจังซี้ ก็แล้วก็อีหลาก็บ่ทันได้ตั้งหลักอิหยังเพราะว่าอีหลาก็บ่เคยคิดคืออีหลาว่านะครับพี่น้องอีหลาก็บ่เคยคิดว่าอีหลาสิได้ดัง อีหลาคิดแค่ว่าสิมาหาเงินซอยแม่ซอยพ่อหาเงินใช้ก็ได้เฮ็ดงานกับ วงสาวน้อยแค่นั้นเองก็อีหลาก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิมาดังขนาดนี้ แต่กลายเป็นว่าพอดังแล้วก็คืออีหลาว่านะครับพี่น้อง ดังแล้วก็ก็อีหลาก็บ่ได้คาดคิดว่ามันสิมีอิหยังที่ไป รุนแรงขนาดนี้เกิดขึ้นกับอีหลาขนาดนี้ บ่น่าเชื่อว่าซุมื้ออีหลาเว้าไว้ว่าซุมื้อเนี่ยอีหลาก็เจอแต่เรื่องที่แบบร้ายๆ แต่ก็น่าหมั่นไส้คนที่มาเว้าอีหลาเนาะครับพี่น้อง คือแบบว่าเกิดหยังขึ้นคือมาเว้ากันคือมาด่ากันซังหยังกันมื้อชาติก่อนเฮ็ดหยังกัน คือมื้อนี้คือสิมาด่าอีหลาแท้คือสิมาเว้าอีหลาแท้ อยากรู้ว่าคนคนนั้นคือไผที่ว่าคนที่มาเว้าอีหลานั่นน่ะ ฟังอีหลาเว้าแล้วก็มันรู้สึกว่ามัน คือสงสารอีหลาแรงที่อีหลาเจอตอนนั้นเว้าง่ายๆก็อีหลาสิบหกปีสิเนาะมาเจอแต่เรื่องแบบว่า หนักๆจั่งซั้นอันเรื่องคนเม้นมาด่าแหน่เม้นมาเว้าแหน่จั่งซี้เนาะเม้นมาเว้าอีหลาแหน่จั่งซี้ คืออีหลาก็คือทำนองว่าแค่สิบหกปี ตอนนั้นก็อาจสิคันบ่มีคืออีหลาว่าคันบ่มีบอสโจบ่มีแม่น้อยแม่ไอ้พ่อ เอกหรือว่า เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจเนี่ย มื้อนั้นอีหลาก็อาจสิบ่ได้เป็น อีหลามื้อนี้ แต่กลับไปแล้วอีหลาก็คิดเอาแต่สิ่งดีๆที่คนแนะนำที่คนบอกที่คนกล่าวและ เอฟ ซี แนะนำ เอฟ ซี ที่คอย สนับสนุนจั่งซี้คือพวกเฮาจั่งซี้เนาะคอยสนับสนุนอีหลาคอยเป็นกำลังใจให้อีหลาตลอด ถึงว่าอีหลาสิเจอหยังประสบ ประสบกับอีหยังก็ตามเฮา เอฟ ซี ที่ในกลุ่มบ้านฮักแต่ละบ้านคอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจอีหลา นี่ล่ะอีหลาก็เลยได้มีมื้อนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกับพ่อโจที่ว่าเคยเจอ ปัญหามาแล้วหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้น งวดนี้ก็มาให้กำลังใจ อีหลาเฮา ลูกสาวเฮาก็กับพ่อโจก็มาให้กำลังใจ มันก็เลยกลายเป็นว่าภูมิต้านทานนั่นน่ะที่ว่าเรื่องลบๆน่ะมันก็เกิดหายไปแบบคือความอดทนนะครับพี่น้อง ว่าง่ายๆอ่ะอีหล่าเฮานี่มันใส่ความอดทนสูงที่สิสู้กับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากเด็กสิบหกปีจังซี่เนาะมันเกิดเหตุการณ์หลายเรื่องหลายราวจังซี่ทางคนใน เอ่อกลุ่มหรือคนใน วงสิผมเชื่อว่ามื้อนั้นก็ต้องมีคนในวงนำที่บ่ชอบอีหล่า ที่เจอเหตุการณ์ที่แบบว่า เป็นแบบ บ่ดีว่าซั่นล่ะแล้วก็ก็คือก็ว่าไปแล้วก็คือมันก็คือทำนองกับไอ้ก้อยชลนีที่ว่าเจอในเหตุการณ์ที่ว่า อยู่นำเฮ็ดหยังจังซี่เนาะก็คือทำนองว่าอยู่นำเฮ็ดหยังอยู่ไปเขาก็บ่เบิ่งมึงดอกก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ไอ้คำคำเมื่อกี้มัน ผิดบ่ครับพี่น้อง ก็น่าสิบ่ผิดส่ำใดเนาะคำเว้าหนึ่งน่ะ <laughs> รุนแรงบ่ครับพี่น้องแต่ก็บ่ บ่เป็นหยังดอกครับเพราะว่าเห็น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 ไอ้พ่อกรรชัยก็เว้าคำคำแบบนี้อยู่คงสิบ่น่าเกลียดเท่าใดเนาะครับพี่น้องบ่แม่นคำหยาบเป็นคำที่แบบว่าอันนั้นซื่อๆเนาะ <laughs> ตกใจเลยมื้อครึ่งนึงว่าเดี๋ยวบางเทื่ออาจสิไปลบ ถิ่มตรงนั้นว่าถิ่มก็ได้ครับพี่น้องที่คำว่านั่นล่ะที่มันบ่เพราะนะครับพี่น้อง นี่แหละครับก็คือเอ่อก้อยชลนีเนาะก็ ถูก มีคนว่าคือกันครับพี่น้องแต่ว่าว่าจังไดครับว่าแบบว่าให้ ก้อยเนี่ยให้ก้อยเนี่ยออกไปเลยบ่ต้องอยู่ดอกบ่ต้องอยู่ดอกสาวน้อยจังซี่เนาะ ทำนองว่าบ่ให้อยู่สาวน้อยอยู่ไปก็บ่มีประโยชน์จังซี่ก็มีคนมาเว้าไม่หยังแล้ววันนี้ก็ก้อยก็เป็น จิตใจที่อ่อนไหวง่ายอ่าก้อยชลนีก็เป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวง่ายไผเว้าหยังก็เชื่อคือคือเว้าเขาเว้านั่นล่ะครับก็คือมีคนหลากไปก็ไปนำเพิ่นจังซี่ผลสุดท้ายเฮ็ดให้เจ้าของเสียงานเสียเงินอยากที่ของเจ้าของได้เงินอย่างต่ำมื้อละ เจ็ด แปดพัน เก้าพันสิกลายมามาเสียเสียทั้งงานเสียทั้งเงินนี่พอ ถึงเวลากลายมาจากกลับมาอีกก็ได้มาคุยกับบอสโจอีกทุกอย่างมันก็เลยกลายมามื้อนี้ก็เลยกลายว่ามันเป็นเรื่องที่ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ บอสโจก็จะดีครับบอสโจนี่ก็ดีคักครับ พี่น้องเว้าเรื่องที่เกิดขึ้นว่าโกรธจังใดจังใดแต่พอมือถึงมื้อนี้บ่โกรธครับให้อภัย ให้มาเริ่มต้นใหม่ เฮ็ดในสิ่งที่ดีเพราะอยากให้น้องดัง อยากให้ก้อยชลนีดังคือกัน คือกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งต้องให้มีความอดทนสิเนาะนี่ก็คือบอสโจก็บอกเราว่านี่แหละก็ความฮักของบอสโจฮัก น้องๆสุคนที่เข้ามาอยากให้น้องๆนั้นดังคือกันอยากให้น้องๆอดทนสู้กับปัญหาสู้กับโลกที่เกิดขึ้นสู้มือ นี่แหละครับอีหล่าเฮาก็ได้สู้สู้จนถึงมื้อนี้ จนอีหล่ามื้อนี้มื้อนี้อีหล่าแทบได้ทุกอย่างคืออีหล่าว่า ได้ทั้งเงินได้ทั้งรถได้ทั้งบ้านได้ทั้งงาน ได้ทุกอย่างครับค่าโตก็แพงนี่นี่ก็คือความอดทนพยายามของอีหล่าเฮาจนได้มีมื้อนี้จนได้มีความอดทนแข็งแรงจนได้สู้ได้หยังทุกอย่างจนมื้อนี้ยอมรับว่าอีหล่า ถึงจุดสูงสุดแล้วสำเร็จแล้ว นี่แหละคือคนดังแล้วเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้ว นั่นแหละครับก็แห่งซึ้งสุดตอนที่อีหล่าเฮา ไปลุกขึ้นมา ไปให้กำลังใจก้อยชะนีที่กอดกันน้ำตาลองห้องไห้ทั้งสองคนความรู้สึกนั่นน่ะ มันเป็นรู้สึกที่ดีๆ คือน้ำตาที่ดีน้ำตาที่ออกมานั่นน่ะด้วยความว่ารู้สึก นั่นน่ะความรู้สึกนั่นน่ะมันเป็นความรู้สึกที่ดีๆของสองคนที่ เฮ็ดให้ทุกอย่างมันเคยมีปัญหาหรือว่ามีคนไปเว้าว่า ให้ซังกันเกลียดกันแต่มื้อนี้กลับกันมาให้ฮักกันให้กอดกันไว้เป็นหนึ่งเดียวเป็นหนึ่งเดียวที่แน่นแน่นและหนาคือเข้าไว้ง่ายคือว่า ทั้งสองวงนี่ มากอดกันแล้วมันสิเฮ็ดให้พลังของทั้งสองนี่ดีขึ้นไปเรื่อยๆเจริญก้าวหน้าไปขึ้นไปเรื่อยๆนี่แหละคือความอดทนพยายามของแต่ละคน ก็ คือผมนี่คือกันถึงว่าลูกบอกว่าสิให้ พ่อบ่ต้องเฮ็ดหรอกแต่ผมก็สิอดทนสู้เฮ็ดไปเรื่อยๆผมสิพยายามเฮ็ด สู้จนถึงมื้อสุดท้ายว่า ไปบ่ได้แล้วผมจึงสิขอหยุดแต่มื้อนี้ผมก็สิขอสู้คือกันถึงสิเป็นเฮ็ดได้จั่งใดก็ตามเพราะว่าตอนนี้เว้าง่ายๆผมก็ยังลำบากหาเงินเพื่อจะมาเลี้ยงลูกเนี่ยอีกสามเดือนเนี่ยใช้เวลาอีกสามเดือนเนี่ยคันผมบ่มีรายได้คันผมบ่มีรายได้ทางนี้ ผมก็สิบ่มีหยังเลี้ยงลูกเลยผมเลยต้องอดทน ยอมสู้ ถึงไว้สิว่าจั่งใดผมก็บ่ถิ่มผมก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ถึงว่าช่องเนี่ยแท็กซี่หลงทาง ชาแนล ถึงว่าสิบ่มีรายได้แต่ผมก็สิพยายามสู้ แล้วก็อีกช่องนึงก็ให้ติดตามนำด้วยครับแท็กซี่หลงทาง ช่องใหม่ก็เอาช่องนั้นล่ะคันสมมุติว่าช่องนี้บ่ได้อีหลีผมก็สิไปช่องนั้นก็ให้คน เอฟ ซี ที่มาเบิ่งมาแย่งผมเนี่ยให้ติดตามไปช่องแท็กซี่หลงทางช่องใหม่ให้นำเด้อนะครับพี่น้องเด้อจังใดก็ขอบคุณครับที่มาติดตามขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์จังใดก็ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้สวัสดีครับ